สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มา reaction อีกเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้นะครับ คุณหนึ่งได้ ได้ reaction เพลงมานะครับ ตอน คลิปก่อนนะครับ ก็เผอิญเห็นคลิปนี้นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่คนหนึ่งติดตามนะครับ เขาเรียกว่าชื่อว่าอนันต์เป็ดนะฮะ ก็เลยจะมา reaction ดูดูว่า นะอนันต์เป็ดจะ เล่น เอ็ม วี สนุกขนาดไหนแล้วก็น่าดูขนาดไหนนะครับ เพราะเพราะว่าช่องของอนันต์เป็ดเนี่ยคือ สร้างความบันเทิงนะครับ คนหนึ่งก็ติดตามติดตามมาตลอดนะครับ แล้วก็ เห็นว่าเออความบันเทิงอย่างเงี้ยแล้วก็มาแสดง เอ็ม วี จะต่างจาก ช่องของตัวเองได้ไงยังไงบ้างนะครับ คืออนันต์เป็ดคำว่าเป็ดเป็ดอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยที่เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ตอนนี้เห็นตอนนี้มีคู่จิ้นแล้วนะครับ ก็ เห็นอนันต์เป็ดเนี่ย เพลงนี้ออกมาเขาเรียกว่ากี่เดือนแล้วเนี่ยแปดเก้าเดือนแล้วนะครับ แต่คนหนึ่งยังไม่เคยได้เห็นนะครับเผอิญเห็นเห็นหน้าปกเมื่อกี้ก็เลยอยากอยาก reaction นะครับเพลงนี้นะครับของ อนันต์เป็ดนะครับนะ ที่แสดง เอ็ม วี นะครับแต่ไม่ใช่อนันต์เป็ดร้องเพลงนะเป็นพระเอก เอ็ม วี นะครับ นะมา เป็นพระเอก เอ็ม วี ของเพลงนี้นะความสุขนะครับชื่อว่าความสุขของ นะวัชราวลีนะครับ นะเขาบอกว่าความสุขในบางครั้งอ่ะเราอาจจะ ได้เจอใครบางคนโดยบังเอิญและอยากที่จะรู้จักกับเขามากเพราะว่าเขาทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะครับอืมโอเคเขาเรียกว่าเอาง่ายๆเจอเห็นแล้วก็อุ๊ยหลงรักชอบปลื้มอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ โอเคเราไปฟังด้วยกันนะครับกับเพลงนี้นะครับความสุขนะครับ ไม่ให้เสียเวลาไปฟังเลยฮะ ไป ความสุขนะวัชราวลีนะฮะ แอคมากเลยนะเนี่ย
จำได้ไหมเราเคยพบกั
โอ้โหน่ารัก โอ้
น
ยอนันต์เป็ดคงจะแบบชอบมากเลยนะ
แต่ว่าฉันเองไม่กล้าบอกมันออกไป
รอยยิ้ม ไข่มุกน้องไข่มุก
มีบางคำข้างในหัวใจ
อีอนันต์เป็ดหล่อมากครับ อื
จะเป็นไรไหมถ้าหากวันนี้ขอถามเธอ
ม โอ้โห
อยากจะรู้จัก
เอาไหมคะ ชานมไข่มุกคุณหนึ่งก็ชอบครับ
กับเธอจะได้ไหม
อือ
อยากมาหาเธอ ฉันควรทำอย่างไร
อืมโอเค
รอยยิ้มของเธอ
เพลงน่ารักน่ารักจริงน่ารักจริง
ขอฉันจะได้ไหม
นางเอกเอ็มวีนะ เดี๋ยวมาอีกวันลงละ
จะเก็บเอาไว้เวลาที่ฉันคิดถึงเธอ
แอบถ่ายแอบถ่าย อื
อยากจะเจอเธอทุกวันเพราะคิดถึงเธทุกวัน
มเขินเขิน วันที่สามวันที่สามแล้ว
อยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น
อ๋อ อื้อหือ อันนั้นเป็ด
ช่วงเวลาที่แสนดี
วันที่สี่แล้ว
ช่วงนาทีที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอรู้ไหมฉันมีความสุข
นี่ยังเจอ อืม อืม นี่ เห็นชอบแก๊ป เลยใส่ชุดแก๊ปมาเลยนี่ เออเอาไม่ใช่
วันที่เราไม่ได้พบกัน
วันที่ห้า แต่งตัวหล่อมาก
ภาพเธอนั้นยังคงชัดเจนไม่ไปไหน
ฮะ คนใหม่คนใหม่ อ่าไม่เจอครับวันนี้ผิดหวังนะฮะ
มีแค่เธอข้างในหัวใจ
อืมเฮ้ยมาละ <laughs> ไม่ใช่เจอนางเอก เอ็ม วี ครับ
อยากจะรู้จัก
นี่แอดเป็นเพื่อนแอดไหม
กับเธอจะได้ไหม
วา
อยากมาหาเธอ
ย เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
ฉันควรทำอย่างไร รอยยิ้มของเธอ
อืม เออเรายิ้มรักดีน่ารักดี
ขอฉันจะได้ไหม
โอ้โห
จะเก็บเอาไว้เวลาที่ฉันคิดถึงเธอ อยากจะเจอเธอทุกวันเพราะคิดถึงเธอทุกวันอยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น
อือหือ เอาอีกไหม อืมมา เอา อือหือดูผิดครับ
ช่วงเวลาที่แสนดีช่วงนาที
นึกว่า นางเอกจะมาส่งไม่ใช่โอ้โหผู้ชายมาส่ง
ที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอรู้ไหมฉันมีความสุข
อืมเออผิดหวังครับ เอาอะไรก็ได้ครับอืมอืม
อยากจะเจอเธอทุกวันเพราะคิดถึงเธอทุกวัน
เอออยากเจอ มองมองภายในร้าน
อยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้นช่วงเวลาที่แสนดีช่วงนาทีที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอรู้ไหมฉันมีค่วามสุข
ไม่สงสารเนาะ เฮ้ย โอ้โหออกมาเจอเลย นารักอ่ะ หรือคู่จิ้นก็ผมว่าคงคนน่ารักนะ แต่ตอนนี้คู่จิ้นอาราเป็ดน่ารักเหมือนกันนะครับน่ารักมากด้วย โอ้ยเขินด้วย โอ้โห มีให้แบบนี้เลยเหรอ อยากไปอ่ะ โอ้โหคำเดียวเลยเหรอ เอาอีกคำหนึ่งสาวปอนต้องเอาอ่ะ เอาเอา เฮ้ยน่ารักดี เอ็ม วี นี้น่ารักมากเลยครับ ชอบชอบชอบมากจริงๆนะครับเพลงนี้นะครับอืม
อยากจะเจอเธอทุกวันเพราะคิดถึงเธอทุกวัน
เออมีเบื้องหลังฮะ เอา
อยากจะหยุดเวลาเอาไว้ที่ตรงนั้น
ตัวนี้นางเอกรอเหรอ เออจะแอดหรือเปล่า
ช่วงเวลาที่แสนดี
จะจะรับหรือเปล่า
ช่วงนาทีที่เรานั้นได้อยู่ใกล้ๆกันเธอรู้ไหมฉันมีความสุข
อืมยิ้มอย่างนี้ น่าจะรับครับ โอ้ยน่ารักครับ น่ารักมากๆนะครับ เอ็ม วี นี้นะครับของ อ่าความสุขของวัชราวลีนะครับเป็นเพลงที่ ความหมายก็ดีเอาอีกแล้ว จนลืมดูเนื้อร้องเลยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับแต่ ลืมเขาเรียกว่าลืมฟังท่อนฮุบนะครับเราไปดู reaction เพลง เอ็ม วี โอ้ยมันน่ารักอะนะครับเพลงก็บอกความหมายด้วยความความสุขคือคนแอบปลื้มเนาะเราเห็นทุกวันแหละ เราก็อยากไปนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าเห็นหน้าบ้านหลังคาหรืออะไรก็เห็นเขายังดีอย่างเงี้ยนะครับว่าเออการแอบชอบแหละคือเป็นความสุขนะครับความสุขของเรา นะครับคือความรักมันดีหมดแหละความรักคือความสุข นะครับ นี่แหละนะครับแต่เพลงนี้ถ่ายทอดมาได้อย่างดีมากเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเพราะเขาเนี่ยทำให้เรา มีความสุข นะครับอาจจะไม่ได้เป็นแฟนกันอาจจะไม่ได้ อ่าได้เป็นอะไรมากกว่านั้นนะครับแต่แค่ได้อยู่ใกล้ๆได้คุยรู้จักผมว่าก็โอเค ยิ่งถ้าเป็นแฟน แล้วไปกันได้ผมว่า ยิ่งเป็นอะไรที่รักมากๆและมีความสุขมากๆเลยนะครับ ชอบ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 ครับ นะ <laughs> โอเคก็เป็น เอ็ม วี ที่คุณหนึ่งมา reaction เป็นเพลงที่อาจจะออกมาหลายเดือนละนะครับแต่ ลองมาฟังแล้วคุณหนึ่งชอบมากๆจริงๆนะครับ นะโอเควันนี้ก็ reaction ประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหนึ่งด้วยในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับนะอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพลงแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ